สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นำเสนอ Toyota Vios 1.5 E ปี 2007 ครับ รถบ้านเดิมๆ เลขไมล์160,000 กว่ากิโลครับ แต่ที่สำคัญครับกับราคารถสภาพแบบนี้เพียง 159,000 บาทนะครับ ซื้อสดพูดคุยราคากันได้ คันนี้เกียร์ Auto สวยๆเลย แม็กเดิมๆจากโรงงานครับ รถจอดอยู่บางบัวทองที่นี่เป็นศูนย์รวมรถที่มีมากที่สุดอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยครับ และรวมถึงการบริการหลังการขายและการรับประกันอีกด้วย จัดส่งทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ได้ทุกจังหวัดครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ครับ คันนี้สวยๆ สดๆ งดงาม ตัดสดกันด่วนๆเลยนะครับ จองผ่านร้านขั้นต่ำเพียง 1,000 บาทเท่านั้นเอง นัดหมายกันรับรถได้เลย ที่นี่ครับอยู่บางบัวทองครับ ใครอยู่ไกลวิดีโอคอลได้เช่นเดียวกัน คันนี้มีทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วสวยงามกิฟนะครับ รถพร้อมใช้พร้อมขับขี่ปลอดภัย ใครสนใจ Vios คันนี้ 159,000 บาท โทรมาด่วนครับ โทรมาด่วนครับ 088 584 5375 ตรงปกมาตรฐานดูแลและใส่ใจ รับประกันหลังการขายยอดเยี่ยมจริง ๆ